นักเตะจอมทัพของทีม คือนักเตะที่สามารถกำหนดรูปแบบการเล่น ทิศทางของทีมในสนาม เป็นคนสำคัญทั้งในเกมรุกและเกมรับ ซึ่งวันนี้เราจะหยิบยกแข้งจอมทัพของทีมแห่งยุคมาเล่าให้ฟังถึง 3 คน มากันที่คนแรก เควินเดอบรอย คนแรกๆที่จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงไปไม่ได้เลย ยุคนี้นี่ต้องยกให้ เพราะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลที่แทบจะประเคนให้ถึงเท้า ขอแค่ยิงให้เข้าก็เป็นประตูให้เห็นได้อย่างง่ายดาย ลูก killer pass ที่แนวรับฝั่งตรงข้ามต้องร้องขอชีวิต จังหวะวิธีการเล่นที่ใช้มันสมองล้วนๆ ควบคุมทั้งเกมเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย ครบถ้วนของคุณสมบัติโคตรจอมทัพของทีม คนต่อมา LukaModric นักเตะสักกี่คนบนโลกนี้ที่อายุย่างเข้า 37 ปี แต่ฟอร์มการเล่นยังเสมือนอยู่ในช่วงพีคของการค้าแข่งได้ตลอดเวลา อายุเป็นเพียงตัวเลขนี่ต้องยกให้ แม้ว่าอายุจะโรยลาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะยังคงเป็นกำลังหลักของทีมเรอัลมาดริดอยู่เสมอ แดนกลางของทีมตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาแทนได้ ด้วยทักษะ เทคนิค การไปกับบอลที่พลิ้วดั่งสายลม และวิธีการเล่นอันชาญฉลาด ทุกอย่างที่ออกมาจากเท้าของโมดริชช่วยให้เพื่อนเล่นได้อย่างสบาย คนสุดท้าย FrankieDejong เรียกได้ว่าบาร์เซโลนาตามหาคนที่จะมาแทนชาบี้เฮอร์นันเดสมาอย่างยาวนาน ก็ไม่มีใครสามารถมาทดแทนได้ จนสุดท้ายคนที่ใช่ก็มาในเวลาที่สมควร FrankieDejong กองกลางที่ครบเครื่อง การเล่นที่เสมือนมีผู้ช่วยมาคอยมองภาพรวมอยู่ทั้งสนาม แล้วมากระซิบบอกอยู่ข้างหู เหมือนมีตาอยู่รอบตัว มีลูกส่งที่คาดไม่ถึงให้เห็นอยู่เสมอ เอาอยู่หมดทั้งรุกและรับ รับเองก็มั่นคงดุดัน รุกก็เล่นได้อย่างทรงพลังและน่ากลัว แถมครองบอลได้อย่างเหนียวแน่น และเอาตัวรอดได้เสมอ และนี่คือคอนเทนต์จาก UFABET หากดูแล้วถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ